มาดูกันครับว่าสถานการณ์ราคาทองคำวันนี้เป็นยังไงบ้าง คำถามใหญ่ของทุกคนตอนนี้เลยก็คือ ทองจะไปทางไหนกันแน่ แนวโน้มวันนี้คือ Sideway Up ครับ คือค่อยๆ ขยับขึ้น แต่ก็ยังมีความผันผวนอยู่ ตอนนี้ตลาดเหมือนกำลังชักเย่อกันอยู่ ระหว่างปัจจัยบวกกับปัจจัยลบ คือมีทั้งปัจจัยที่คอยดันราคาขึ้น และปัจจัยที่คอยดึงราคาลงมาเหมือนกัน ฝั่งที่หนุนราคาอยู่ก็คือความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็แรงซื้อจากธนาคารกลางค่ะ แต่ในทางกลับกัน เงินดอลลาร์ที่แข็งขึ้นกับเรื่องเงินเฟ้อก็ยังคอยกดดันราคาอยู่ พอเป็นแบบนี้การรู้กรอบราคาสำคัญเลยเป็นหัวใจหลักของวันนี้เลยครับ แนวต้านแรกที่ต้องจับตาเลยนะครับอยู่ที่ 4,500 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับหลักให้ดูที่ 4,450 ดอลลาร์ครับ ทีนี้มาดูภาพรวมกรอบราคาทั้งหมดของวันนี้กันแบบเต็มๆครับ เมื่อเห็นกรอบราคาแบบนี้ กลยุทธ์ที่น่าสนใจวันนี้ก็คือ ย่อซื้อหรือ buy on dip ครับ ต้องบอกว่ากลยุทธ์นี้เหมาะกับการเล่นสั้นๆ ในสภาวะตลาดแบบวันนี้นะครับ แล้วจะทำยังไง มาดูแผน 3 ขั้นตอนง่ายๆ กันเลยครับ 1 คือรอเข้าซื้อที่แนวรับแรกเลยครับ แถวๆ 4,450 ดอลลาร์ 2. ตั้งเป้าขายทำกำไรที่แนวต้านที่ 4,500 ดอลลาร์ และ 3. จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss อยู่ที่ใต้ 4,430 ดอลลาร์ สรุปง่ายๆเลยก็คือ ใจเย็นๆ ครับ รอราคาย่อตัว ไม่ต้องรีบไล่ราคา คำถามสุดท้ายก็คือ ในตลาดแบบนี้จะเลือกย่อซื้อ หรือจะรอดูก่อนดี